สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ในเกม Gt7 อีกแล้วนะครับ หรือ Gran Turismo 7 ครับ วันนี้ผมอยู่ใน quest กับ Rally ซึ่งวันนี้ผมต้องมาหารถที่ผมจะต้องเอาไปทำแข่ง Rally นะครับ ผมจำได้ว่าผมมีอยู่อาจจะเป็น Evo นะ นี่ไง Evo 3ไหมเพิ่งเล่น ขอสารภาพว่าเพิ่งเคยเล่น Rally ในเกมในภาคนี้ครั้งแรก ตอนทางเรียบลำบากเฮ้ย สู้เขา ทำไมรู้สึกว่ามันไม่เคยแบบมันไม่เกาะถนนเลยอ่ะ เอ้ย โอ้โห ขอโทษครับ เบรกไม่ทันจริงๆ โอ้ ใจเย็นพี่ ผมขอโทษแล้วไง เอ้ยอาหมีหรือใจเย็นๆ เอ้ย ใจเย็นๆนะ โอ้โห ไอ้โคศกช่วยกูด้วย เฮ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่ไหว ชนทั้งซ้ายทั้งขวา เฮ้ย ไอ้ยะไอ้โคศกมึงใจเย็นๆ เฮ้ย โอ้โหโคศกมึงเอาพวงมาลัยมาให้กูเลย มึงลงไปเลยนะ ที่วัวลงสนาม ชน แย่แล้วครับทุกคน นักกีฬาหมีรอบนี้ไม่ไหวแล้ว อีโว 3 คันนี้คงต้องขายทิ้งหลังจากเสร็จ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย มองเห็นท้องฟ้า โอ้โห เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย ว่าเหยียบเพิงไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยเหิง โอ้โห ขับรถยังไงนี่ โอ้ กรรมการดูเขาทำกับผมดิ โอ้ my god โอ้ย โอ้ย อุ้ย เหยียบหลังคา เหยียบหลังคา หลบไป เปอร์โย พี่ขอทางได้ไหมเปอร์โย พี่ขอล่ะนะ คือถ้าน้องช้า น้องก็ชิดซ้ายนะ คนอื่นเขาก็รีบ เขาก็ปวดขี้เป็นนะ คือถ้าเกิดว่ารอบนี้อีโวไม่ผ่านผมจะไปเอา R34 ไปเปลี่ยนยางเว้ย แล้วผมว่าผมจะเอา R34 มาวิ่งแล้ว เฮ้ย 34 จะช่วยกูไหมเนี่ย ขับอย่างนี้ คือตอนนี้ผมเหมือนขับรถดิฟอะ รถดิฟที่ขับ4อะ แล้วมาสไลด์อยู่ตลอดเวลาทุกคน นี่ไงสไลด์ไหมอ่ะ โอ้ย รู้สึกยากเย็นแสนเข็น ยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา เฮ้ย อย่าบังพี่น้อง พี่มาแรงมาก ยิ่งกว่าจรวด จรวด จรวด อย่าสายไปสายมาดิลูก เอ้ย ชิบหายละ คือไอ้โค้งไอ้พื้นขรุขระเนี่ยยังพอโอเคนะแต่แบบว่าจังหวะเหินนี่คือแบบว่า แม่งเครียดจริง ผมอาจจะต้อง เดี๋ยวนะหัดการบังคับเรื่องรถแรลลี่ซะหน่อยนะ คือผมไม่เก่งเลยว่ะ โอ้โหเหินอีกแล้วอ๋อ ชีต เปิดไฟสูงให้แม่งแสบตาไปเลย ทาคุมิเขาใช้การปิดไฟในการแซงใช่ไหมผมจะเปิดไฟสูงในการแซง เพื่อ หลอกให้คันข้างหน้าแบบแสบตาไงตาบอด เหมือนโดนแบบแฟลชแบงเข้าไป เฮ้ยอย่านะลูกอย่านะลูก เฮ้ย ขอร้องอย่าจำได้ไหม ถนนก็ลื่นพออยู่แล้วนี่ โอ้ย โอ้โห86ตบหน้าผมเฉยเลยไอ้86มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวจดชื่อส่งครูก่อนทุกคนจดชื่อส่งครูให้ผมหน่อยไอ้86อะเรื่องนี้ต้องถึงครูอังคณานะโอ้ยไอ้ หลบคอยได้บอหลบคอยได้บอ หลบคอย ขอคอยไปก่อน เนี่ยอะไรจำอย่างเงี้ยคือจำเล็กจำน้อยจำใหญ่จำเฮกคือแม่งมีผลหมดเลยเว้ย เกลียดมาก โป้งมึงแน่เนินหนังเต่า เนินกระโดดเนินจำกูจะไม่เล่นมึง2 วัน มึงแค้นอะไรกูนักหนาวะไอเนินจำเวนนี่ตอนนี้วิ่งถ่ายเป็นทามิยาไปแล้วอีโวนะเว้ยไม่ใช่แมกนัมเซเบอร์ไอเวนเอาเข้าไปเนินจำอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย กูท้อแท้ อ๋อทุกแขนแขนมากไอ้เหี้ยเนินหลังเต่า โอ้ย ทั้งเนินทั้งมึงกูจะเบรกอะไรก่อนดีอะ นี่แน่ไอ้เปอร์โยกูหมดความอดทนกับมึงแล้วนะเนี่ยเราถ้าเกิดเราได้ที่3เราจะได้ไอ้คันข้างหน้าเนี่ยเป็นของรางวัลนะตอนแรกก็อยากได้นะแต่ตอนนี้รู้สึกหมั่นไส้ชนแม่งเลยขวางทางอยู่ได้แล้วดูดิมันก็บังลายผมอ่ะ ผมจะทำยังไงกับมันดีอ่ะนี่ไงชนตูดมันเลยรู้แล้วดันตูดไงวิธีที่เราถนัดที่สุด back to basic หนี ชนมันเลย กูเกลียดมึงมากไอ้เนินเวนนี่ โอ้ย ขอโทษครับผมจะไม่ด่านะครับ <laughs> คือแม่งลักไก่ไม่ได้ด้วยเว้ยไอ้โค้งข้างในอ่ะเห็นป่ะคือมันเหมือนมันเป็นร่องน้ำเว้ยคือถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปอ่ะมันดูดคุณเข้าร่องเลยเว้ยแล้วก็คือแบบว่ามันโค้งอยู่จริงนะแต่มันก็แบบว่า หาทางออกเอาเองนะ ประมาณนั้นอ่ะผมหลงเข้าไปหลายรอบแล้วคิดว่าตัวเองเป็นทาคุมิแต่ว่ามันไม่เห็นตามแผนเลยมันได้เป็นแค่อายีซอส เนินอีกแล้วเอาเข้าไปคือมันกล่าวว่าแบบว่าให้มันแบบว่าสไลด์แล้วก็ขึ้นเนินเท่ๆอย่างนั้นเหรอ มึงคิดว่าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นี่ไงกูโชว์เทพไปหนึ่งโค้งเป็นไง roller กูเก่งปะล่ะใส่ลูกปืนด้วยนะล้อกูอะมอเตอร์กระดำแดงโอ้ยพระเจ้าช่วยมึงทำอะไรสักอย่างกับไอเนินเวนนั่นให้ผมหน่อยได้ไหมคือลำพังแค่กูสไลด์เนี่ยกูยังไม่หนำใจกับพวกมึงใช่ไหมได้ในรอบสองแล้วด้วย โอเค มา โค้งแม่งตรงเนี้ยทุกทีผมจะตัดให้คุณดูเลยว่าผมแม่งต้องเล่นกี่รอบกับไอ้ด่านเวนนี่ ไอ้ คือเมื่อกี้ผมกะดันมันออกนอกโค้งเลยอ่ะให้ทุกแก่ท่านทุกกันหนึ่งตัวไอ้มันเบียดผมคืนแล้วอ่ะมันไม่ยอมอ่ะมันสู้คนว่ะทุกคนมันสู้คนไอเด็กคนนี้มันสู้คน คือผมแทบจะปล่อยจอยเลยอ่ะจริงๆจังหวะแม่งเหินเมื่อกี้คือคุณเห็นไอ้แสงไฟข้างหน้าผมป่ะ คือสุดแสงไฟกลุ่มนั้นน่ะไอ้แค่ 3-4 คันข้างหน้าผมเนี่ยถ้าผมแซงมันได้นี่คือเราได้แล้วคือเราไปด่านต่อไปสบายๆเลยเว้ยหรือว่าเราต้องไปตั้งค่ารถไหมไอ้ระบบช่วยเหลือไอ้พวก ABOBS อะไรพวกเนี้ยขับขี่อัตโนมัติอะไรพวกเนี้ยผมพยายามปิดได้ก็คือปิดนะครับไอ้การเกาะถนนนี่คือปิดหมดเลยนะครับ